พร้อมยังลูก เราเริ่มกันเลยดีกว่า พร้อมยังครับ โอเค เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอก่อน ครูถามอะไรไปใครตอบครูมีคะแนนให้หมดนะ จะถูกจะผิดก็เถอะ คราวที่แล้วลูกที่เราเรียนกันไว้ ได้มีเข้าเรียนกันบ้างเปล่า3คนแก้วเก้าเข้าอยู่ใช่ไหม คราวที่แล้วเราเรียนในเรื่องของ การ เลื่อนในแนวขนาน ใช่ไหมลูก มีการเลื่อนในแนวขนาน การแปลงนะ ในแนวขนาน แล้วก็มี ในแนวสะท้อน แล้วก็มีในแนวของ หมุน นะ เดี๋ยวเรายังอยู่ในเรื่องของขนานอยู่ การเลื่อนกันในแนวขนาน เดี๋ยวครูขอทวนให้อีกทีหนึ่ง เห็นหน้าจอครูไหมครับ ขนาดนี้เห็นเนาะ หรือต้องขยายไหมลูก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เห็นเนาะ อ้าว งั้นเรามาดู จากสี่เหลี่ยมแรกนะลูก ครูย้อนไปให้ด้วย เผื่อเราจะได้เข้าใจด้วย นะ ในรูปกอเนี่ย รูปกอตัวนี้เขาเรียกเป็นรูปต้นแบบนะ เนี่ยรูปนี้เขาเรียกเป็นรูปต้นแบบ แล้วรูปขอเนี่ย คือรูปที่ได้จากการแปลง ก็คือแปลงในแนวขนาน ดูจากเส้นจุดสีเขียว เห็นไหมลูกในแนวขนาน ถ้าเกิดเราเลื่อนในแนวขนานเนี่ยให้มันมาทับกัน สองรูปมันจะสามารถทับกันได้พอดีไหมเราว่า
พอดีครับ
พอดี ถ้าพอดีปุ๊บเขาจะบอกว่า เป็นภาพที่สมในกัน นะครับ ใช้คำว่าสมในกัน นะ จากภาพที่เขาให้จากจุด A แล้วเราแปลงเนี่ยตัวสีเขียวเนี่ยแปลงเลื่อนในทางขนาน มาเป็นจุด A A แล้วมีขีดข้างบนตรงนี้ เขาอ่านว่า A prime นะ เพราะนั้นเขาจะสรุปได้ว่า จุด A จุด A คือตัวนี้ กับจุด A prime จุดอยู่ตรงนี้ เป็นจุดที่สมในกัน คือเลื่อนกันมาแล้วมันสามารถทับกันได้สนิท นะ ต่อมาดูภาพนี้ ให้นักเรียนพิจารณารูปต่อไปนี้และกำหนดให้สามเหลี่ยม A prime B prime C prime เป็นภาพที่ได้จากการแปลงของสามเหลี่ยม ABC เลื่อนในแนวขนานก่อนอื่น ถ้าเราได้ภาพตัวนี้มาก่อนสามเหลี่ยม ABC เราจุดไว้ 3 จุดใช่ไหมจุด A จุด B จุด C แล้วเลื่อนในแนวขนาน ก็ดูที่เส้นสีเขียวเนี่ยเขาเลื่อนในแนวขนาน แนวขนาน ถ้าเรามีไม้บรรทัดสมมติถ้าเราเลื่อนสัก5เซนเราก็วางไม้บรรทัด5เซนเลย แล้วก็จุดไว้ แล้วก็จุด จุดอย่างนี้ไว้ แล้วเราก็วาดปื๊ดมา เราก็จะได้ภาพที่2ภาพมัน เหมือนกัน นะครับ และอย่าลืมภาพที่ได้จากการแปลงมันจะต้องเป็น A prime B prime แล้วก็ C prime ก็คือ A ขีดตรงข้างบนเนี่ย เขาก็จะสรุปได้ว่า จุด A และจุด A prime เป็นจุดที่ สมในกันใช่ไหมเพราะว่าเราเลื่อนมาปุ๊บจุด A กับจุด A prime เนี่ยมันทับกันได้สนิท นะมันก็เป็นจุดที่สมในกันเพราะภาพมันเหมือนกัน เพราะนั้น B กับ B prime C กับ C prime ก็ สมในกันทั้งหมด เพราะมันคือภาพเดียวกันวางแล้วทับกันได้สนิท เพราะนั้นทุกอย่างมันจะต้องเหมือนกันหมดเหมือนถ่ายเอกสารออกมา ทุกอย่างมันต้องเหมือนกันหมด เขาใช้คำว่าสมในกันนะ ต่อมาเมื่อจุดสมในกันแล้ว เส้นด้านระหว่าง AB คือด้านนี้ AB มันจะต้องสมในกับ A prime B prime เหมือนกัน เพราะมันคือภาพเดียวกันนะลูก AC กับ A prime C prime ก็ สมในกัน แล้วก็ BC กับ B prime C prime ก็สมในกันเหมือนกัน ในลักษณะที่เป็นเลื่อนแนวขนานเนี่ยทุกอย่างทุกภาพทุกแบบในทั้งด้านทั้งจุดเนี่ยมันจะสมในกันทั้งหมด นะถ้าเลื่อนในแนวขนานนะ ต่อมาลองมาดูแบบฝึกหัดบ้าง นะครับใบงาน 1.2 การเลื่อนขนานนะ ดูตัวอย่างข้อ 1 ข้อ 1 นะเขาบอกว่า ภาพต่อไปนี้เกิดจากการเลื่อนขนานของรูปต้นแบบ ตาม MN นะครับในการเลื่อนขนานของ MN ซึ่งเป็นเวกเตอร์ของการเลื่อนขนาน เราดูที่เส้นเดี๋ยวครูขยายหน่อย เราดูที่เส้น MN ตัวนี้ เห็นไหมลูกเส้นสีน้ำเงินนี่ MN ตัวนี้ เส้นสีน้ำเงินเขาจะใช้เครื่องหมายเขียนอย่างนี้นะ ว่า MN แล้วก็มีขีดแล้วก็เป็นหัวข้างบน นะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นเวกเตอร์ในการเลื่อนขนานถ้าเราเห็นลักษณะอย่างนี้คือการเลื่อนขนานนะ จะเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ อย่างนี้นะแล้วก็เป็นตัวอักษร มันจะไม่มีลูกศรด้านล่างอย่างนี้นะ มันจะมีแค่ด้านบนนะ อย่างนี้ ก็คือการเลื่อนขนานของ MN นะเส้น MN ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วเป็น แล้วเป็นอะไรดี DQ สมมติเป็น DQ อย่างนี้ก็ได้ ก็คือเป็นการเลื่อนขนานของ DQ เส้น DQ เวกเตอร์ DQ นะ ต่อมาดู จากในนี้ โอ้ต้องย่อก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็น อ้าวอันนี้นะ เขา ตามที่บอกเมื่อกี้เลยจุดของ เราดูก่อนว่าสองภาพนี้ถ้าเราเลื่อนมาชนกันเราว่าสามารถทับกันได้สนิทไหมลูก
สนิทครับ
สนิทเลยเพราะฉะนั้น จุด A ก็ต้องขนานกับ A พามตัวนี้จุด C ก็ต้องขนานกับ C พามเป็นสมในนะสมในกันตัว B ก็ต้องสมในกับ B พามเหมือนกัน นะในเมื่อจุดสมในกันแล้วเหมือนเดิม ด้านของ AC ก็ต้องสมในกับด้านของ A พาม C พามเหมือนกัน ด้านของ AB ก็ต้องสมในกับ A พาม B พาม ด้านของ CB ก็ต้องสมในกับ C พาม B พามเหมือนกัน นะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นประมาณอย่างนี้ เขาบอกว่า เวกเตอร์ mn เขียนแทนด้วย ที่ครูบอกเมื่อกี้ mn แล้วก็มีหัวข้างบนซึ่งจะเป็นทิศทางจากจุดเริ่มต้น m ไปยัง n นะดูจากหัวลูกศรหัวลูกศรคือจุดปลายทาง นะครับดังนั้นเราก็ต้องเริ่มจาก m ไปยังจุด n และมีขนาดความยาว และมีขนาดเท่ากับความยาว mn ก็คือหมายความว่าถ้าเขาให้เส้น mn เนี่ย มา5เซนเราก็ต้องลาก จุดอื่นๆขนานไป5เซนเหมือนกันถ้าเขาให้มา10เซนเราก็ต้องลากจากจุดอื่นๆเนี่ยไปยังเส้นรูปที่เราแปลงเนี่ย10เซนเหมือนกัน นะ ต่อมาเขาบอกว่า B จะเลื่อนเป็นระยะทางเท่ากับ mn ทิศทางจากจุด M ไปจุด อะไรลูก ลองตอบจาก M ไปจุดอะไรนี่สัญลักษณ์เขาบอกมา จาก M ไปจุดอะไร
ไป N ครับ
N ใช่ไหม จาก M ไปจุด N นะครับ มีจุดอะไรที่เป็นสมในกัน
N
M ไป N แล้วมีจุดอะไรที่สมในกันที่ครูบอก B กับ B กับ B อะไร B กับ B พามไง คือตัวนี้ เราดูจากข้างหน้าได้เลย ต่อมาจากจุด C เลื่อนเป็นระยะทางเท่ากับ MN ทิศทางจากจุดอะไรไปจุดอะไรลูก จากจุด M ไปจุด N จะมีจุดอะไรที่เป็นสมในกันลูก ดูที่ตัวนี้
ซี
C อะไร เขาอ่านว่า C อะไรเนี่ย
ซี ซีพาม
ถูกต้อง โอ้ยอันนี้ก็เหมือนกัน จุด P เลื่อนเป็นระยะทางเท่ากับ เราก็ใส่ตัวนี้ถูกไหม เขาให้มาแล้ว MN ทิศทางจากจุด อะไรลูก ดูตามโจทย์ข้างบน
เอ็ม
M ไปจุด N มีจุดอะไรสมในกัน
เอ
P พามแค่นั้นเอง ง่ายไหม
ง่าย
ต่อมาด้านมั่ง เมื่อกี้เป็นจุดไปแล้ว ต่อมาด้าน AB กับด้านของ A พาม B พามเป็นด้านที่สมในกัน ขนานกัน และยาวเท่ากันนะ งั้นเราก็มาดูโจทย์ที่เขาเว้นวรรคไว้ เราก็ดูตัวอย่างจากข้างบนนะในการเขียน เขาก็จะบอกว่ามีด้านของ BC กับ B พาม C พามเป็นด้านที่สมในกัน แล้วก็ต่อด้วย
ขนานกัน
แค่นั้นเอง ขนานกันและยาว
เท่ากัน
เดี๋ยวเรามาดูก่อนยาวเท่ากันเปล่า เรายังไม่ได้ดูรูป เราไม่เห็นรูป BC นะ BC กับ B พาม C พามเดี๋ยวมาดูรูปก่อน เดี๋ยวครูลบนี้ก่อน B เมื่อกี้ B อะไรนะ ลืมแล้ว BC BC เรามาดูเส้นของ BC เดี๋ยวครูขยายให้ก่อน ได้เห็นภาพชัดๆ เส้นของ BC ด้านของ BC คือด้านนี้ ถูกไหมนะครับ บอกว่าด้าน BC ก็คือด้านนี้ เพราะนั้นเราว่ามันยาวเท่ากันไหม
เท่ากันครับ
และยาวเท่ากัน ต่อมาก็เหมือนกัน AC ด้านของ AC กับด้านของ A พาม C พามเป็นอะไรลูก ดูตามโจทย์เรื่อยดูตามตัวอย่างข้างบน
ด้าน
เป็นด้านที่ส
สมใน
มในกัน แล้วก็ขนานกัน
ขนาด
และยาวเท่ากันไหม
เท่ากันครับ
ใช่ มันต้องเท่ากันอยู่แล้ว เพราะรูปมันเหมือนกันถูกไหม AC เทิร์ตรงนี้ตรงนี้ เพราะมันเลื่อนในทางขนานนะ มันจะต้องยาวเท่ากัน แค่นั้นเอง ต่อมา 1.4 เขาบอกว่าด้านของ A กับ A prime แล้วก็ด้านของ B B prime C C prime แล้วก็ P P prime จะจุดจุดจุดกับ M N
สมในกัน
จะสมในกับเหรอ
เท่า เท่ากัน จะเท่ากันกับ
มันจะต้องเดี๋ยวครูย้อนไปให้ดูรูปอีกทีหนึ่ง มันจะต้องตอบว่า
เท่ากันเหรอครับ
เดี๋ยวนะ มันไม่ได้เรียกเท่ากันคือความยาว อันนี้ เขาบอกแล้วว่ามันคือการเลื่อนแบบ ขนาน
เลื่อนแบบ
ใช่ไหมเลื่อนแบบขนาน ก็คือมันจะเนี่ยขนานกันหมดเลยเนี่ย มันจะขนานกันในแนวขนานหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบตรงนี้ว่า จะขนานนะ จะขนานกับ MN นะ เพราะนั้นทุกด้านจะเท่ากันหมดเลย ทุกจุดจะเท่ากันหมดเลยนะ ต่อมา 1.5 เราบอกว่าหากเลื่อนรูปต้นแบบก็คือรูปทางซ้าย กับภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานมาทับกันก็คือรูปทางขวา ถ้าเอามาทับกัน จะระหว่างอะไรทับสนิทโดยไม่พลิกรูป หรือว่าทับได้สนิทแต่ต้องพลิกรูป หรือทับกันไม่สนิท
ทับกันสนิทโดยไม่พลิกรูป
ถูกต้อง เพราะเราแบบขนานไง เราเลื่อนมาขนานปุ๊บเราทับกันสนิทเลย เราไม่ต้องไปพลิกรูปเลยนะ โอเค อันนี้ใครตอบมาเนี่ยเยอะแล้ว กิติพงษ์ป่ะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวติ๊กเพิ่มให้ก่อน คนที่เหลือช่วยๆกันตอบลูกได้คะแนนสูสีไล่เลี่ยกัน กิติพงษ์ต่อมาดูข้อ2ลูกข้อ2 เดี๋ยวนะแป๊บนึง เรามาดูข้อ 2 เขาบอกว่าภาพต่อไปนี้เกิดจากการเลื่อนขนานรูปต้นแบบตาม ตัวนี้ C C C ตัวนี้ นี่เส้นคือเส้นตรงนี้ C กับ C prime ซึ่งเป็นเวกเตอร์ของการเลื่อนขนาน ก็คือทุกจุดจะต้องเลื่อนไปในลักษณะของ C กับ C prime ก็คือเลื่อนไปอย่างนี้หมดเลย มันต้องเลื่อนขึ้นไปอย่างนี้หมดเลย นะ ประมาณนี้ นะครับ ดูจากภาพไว้ 2.1 จากวาดจงวาดภาพที่เกิดขึ้นจากการเลื่อนขนาน แบบสมบูรณ์นะในเมื่อเขาให้โจทย์อย่างนี้มา ใช่ไหมให้รูปอย่างนี้มาแล้วเขาบอกว่าจงวาดภาพที่ได้จากการแปลง เมื่อสมมตินักเรียนวัดตรงนี้แล้ว สมมติเขาให้มา 4 เซน เราก็ต้องลากจากจุด B เนี่ยขึ้นไปให้มันขนานกับเส้นตัวนี้ 4 เซนเหมือนกัน ถูกไหมลูกจากจุด A เราก็เลื่อนให้มันขนานขึ้นไป 4 เซนเหมือนกัน แล้วก็เป็น A prime ตัวนี้ก็เป็น B prime นะครับเพราะได้จากการแปลงตัว D ก็เหมือนกัน เราก็เลื่อนขึ้นไป 4 เซนแล้วก็เป็นจุดของ D prime นะเมื่อเราได้เท่านี้ปุ๊บ เราก็จะสามารถวาดภาพได้แล้ว นะครับ เราก็วาดมาเลย เปิด ตรงนี้ด้วย ต้องผ่านจุด C ด้วย นี่แค่นี้เอง นะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวครูลบเส้นแดงออกก่อนตรงนี้ก่อน จะได้ดูง่ายๆ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เห็นไหมสองภาพเหมือนกัน นะครับ เมื่อวาดออกมาจะได้เป็นแบบนี้ นี่ตามตัวอย่าง ตามนี้นะ ต่อมามาดูในคำถาม เขาบอกว่าจุด A เลื่อนเป็นระยะทางเท่ากับ C ด้านของ C และ C prime ทิศทางจากจุด C ไปจุด C prime มีจุด A prime เป็นจุดที่ สมในกัน เดี๋ยวครูย่อก่อน เราจะไม่เห็นภาพ เขาบอกว่าจุด A เลื่อนเป็นระยะทางเท่ากับ C ถึง C prime คือนี่ตัวนี้เส้นนี้ ใช่ไหมทิศทางจากจุด C ไปจุด C prime นะมีจุด นี่จุดตรงนี้ A prime เป็นจุดที่สมในกันถูกไหมเพราะได้ที่ได้จากการแปลงก็คือเป็น A prime ก็คือเป็นตัวอักษรเดิมแต่เติมขีดข้างบน นะ ไม่ใช่ขีดข้างบนเดี๋ยวเขาเรียกขีดข้างๆขีดข้างบนเดี๋ยวจะไปเป็นด้านแทน ต่อมาเขาบอกว่าจุด B จะเลื่อนเป็นระยะทางเท่ากับ เติมอะไรเข้าไปลูกดูจากโจทย์
C C C พราม
ด้านของ C กับ C พาม นะครับทิศทางจากจุด
C
C ไปจุด
ไป C พราม
C พามมีจุด
B
B พาม ที่สมในกัน โอเคนะ ต่อมาคนอื่นตอบบ้างสิลูกจะได้คะแนนเร็ว ต่อไปจุด D จุด D นะลูกจะเป็นระยะทางเท่ากับ ตอบอะไร
C C พราม
C กับ C พามทิศทางจากจุด เหมือนเดิม
C
จุด C ไปจุด C พาม จะมีจุดอะไรที่สมในกัน
จุด จุด C
นี่ดูที่ตัวนี้สิเนี่ยเห็นเปล่าสังเกตดูนี่
จุด A
จุด D อะไร
จุด A ครับ D พาม
D
D พามใครตอบ แก้วเก้าเปล่า
ผม
วิครับ
ธีรวิทย์ครับ
อ้าวธีรวิทย์เหรอ
มดเต็มเลยค่ะ
ต่อมา
ไม่ แน่นอนครับ
ดู 2.3 ลูก มีนะด้าน AB กับด้านของ A พาม B พามเป็นด้านที่สมในกันขนานและยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้น ข้อนี้มีด้าน A D กับ A พาม D พามเป็นด้านที่สมในกัน แล้วก็ต่อด้วยอะไรลูก อ้าว ใครตอบได้ต่อด้วยอะไร ดูจากโจทย์ข้างบนเนี่ยเป็นด้านที่สมในกันเห็นไหมเหมือนกันเนี่ยแล้วต่อด้วยอะไรเหมือนข้อเมื่อกี้เลย
ขนาดกันและยาวเท่ากัน
ขนานกัน และ ยาวเท่ากัน ข้อนี้ก็เหมือนกันมีด้าน BC กับด้าน B พาม C พามเป็น อะไรลูก
ด้านที่สมในกัน
ด้านที่สมในกัน แล้วก็อะไรต่อ อ้าวทำไมค้างอีกแล้ว
กัน
แป๊บหนึ่ง จอครูค้างอีกแล้วแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะลูก